กลับมาเถิดศีลธรรม กลับมาเถิด กำลังเกิด ภัยร้าย อันใหญ่หลวง แก่สัตว์โลก ทั่วทิน จักรวาลปวง น่าเป็นห่วง ความพินาศ ชะกาจเกิน
โครงการนี้เป็นโครงการที่ มีประโยชน์ ในการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของนิสิตคณะพลศึกษาเป็นอย่างยิ่ง จากการที่เราดูถึงสังคมในปัจจุบันนั้น เป็นสังคมที่พัฒนาในเรื่องของวัตถุ พัฒนาในเรื่องของ โซเชียลมีเดีย หรือในเรื่องของสังคมมิติต่างๆ แต่หลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นสถาบันอุดมศึกษา สถานการณ์ภาครัฐ หรือภาคเอกชน ก็มักจะละเลย ในเรื่องของการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม แต่ทำไมถึงต้องลุกมาพูด มาทำกิจกรรมให้พวกเรา เพราะความห่วงใยในตัวเยาวชนทั้งหมดของประเทศ
เลิกซุ่มซ่ามหยามเหยียด เลิกเกียจคร้าน เลิกเป็นพลาญอวดโตคุยโอหัง เลิกฟุ่มเฟือย เลิกเย่อหยิ่ง เลิกชิงชัง เลิกเบียดบังราษฎร์หลวง เลิกลวงกัน เลิกคิดชั่วมัวหมองคิดปองร้าย เลิกอบายมุขเป็นสุขสันต์ ฝิ่นกัญชายาเหล้าอย่าเมากัน การพนันเลิกสิ้นอย่ายินดี
รีบกลับมา ทันเวลา พาพลัง มายับยั้ง โลกไว้ ให้ทันการ